เวียดนามกินข้าวเวียดนามกินข้าวครับบังมีกับเขาอย่างเนี้ยมันตั้งไู้จดได้เลยเฮ้ยสมอจังโจ้สมอจังกินกินเมาวยังเอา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 แล้วเนาะมีขนมจีนเนี่ยนี่ขนมจีนนี่เราเกี๊ยวเกี๊ยวเอออามิงอามิงอามิงเอออย่างอามิง

่เตียงเซมาเตียงเมาเป็ดเออเห็นไหมครับมันบอกเป็ดก็สัตว์โอ้ยมีตอนใหญ่ๆเว้ยเอนเน้นๆอิจเตียนเตียนมันเป็ดไม่กิน

เดี๋ยวเเเดี๋ยวเจอกันในคลิปหนครับ่ม่ก่อนเดี่ยวม่ก่อนไหมเดกก่อนนี่ครับเวียดน้ำกินหรอคุยใหญ่นี่ถงงี้จะป้านเรานี่รีบุนีน้เลยทำอมไรโอ้ยเมนูหลายอย่างครับปาลวกเป็ดนี่แหละเวียดน้มกินนึ่งเสียบร้อนเลย